สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอถือกล้องมือเดียวนะคะ ค่ะ ดิฉันใช้กล้องหน้า อ่า เดี๋ยวดิฉันจะไปอาบน้ำแล้ว อันนี้ก็ทานรับประทานอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็ทานมังสวิรัติค่ะ แล้วก็ทานกิมจินะคะ ของท่านอาจารย์สอนธรรมะดิฉันเองค่ะ ท่านอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลนะคะ ค่ะ กิมจิสูตรเกาหลีค่ะ อ่า ทานแล้วก็ทำให้ อ่า มี คล้ายๆแลคโตบาซิลัสนะคะ ค่ะ เข้าไปช่วยลำไส้ คือดิฉันก็เป็น <laughs> เกี่ยวกับ โรคลมในกระเพาะนะคะ ค่ะ ก็ยังรักษาไม่หายดีค่ะ แล้วก็เพลียๆด้วยครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า แน่นอนค่ะ เพราะว่าจมูก จมูก ได้กลิ่นปกติค่ะ ลิ้นรับรสอาหารได้ปกติ แล้วก็ ไม่ท้องเสียนะคะ เพียงแต่ว่าครั่นเนื้อครั่นตัวก็คือ เชื้อไวรัสที่มาจากน้ำฝนค่ะ น้ำฝนนะคะ อาจจะเป็นเชื้อไวรัสตัวอื่นค่ะ ที่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า ไข้ไม่ขึ้นสูงค่ะ ก็เดี๋ยวทาน ฟ้าทะลายโจร แล้วนี่ก็ เหรียญ ดิฉันมีเหรียญ สาธุค่ะ ท่านเทพพระเจ้าอัคคีฟินิกซ์เบิร์ดนะคะ แล้วก็ องค์จิตจักรวาล พระบิดาแห่งจิตวิญญาณ พระผู้เจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงค่ะ ก็สามารถเอาทำน้ำทิพย์ได้นะคะ อยู่ที่พลังแห่งความศรัทธาค่ะ ถ้าใครไม่มีพลังความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้านะคะ ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงนะคะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อศรัทธาในท่านอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญา ขอโทษครับ ท่านอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลนะคะ ก็ไม่มี พลังอันศักดิ์สิทธิ์ใดๆค่ะ เพราะว่าเกิดจากพลังแห่งความศรัทธานะคะ ค่ะ ก็เมื่องั้นก็ไม่สำเร็จผลอะไรทั้งนั้นนะคะ น้ำก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่า ไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่เชื่อในพลังแห่งท่านเทพอัคคีฟินิกซ์เบิร์ด แล้วก็ท่านอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลนะคะ พูดเร็วดิฉันก็ลิ้นรัวค่ะ วันนี้ดิฉันจะ แจ้งข่าวสารการสื่อพระโอวาทนะคะ ทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งค่ะ ก็จะมีสื่อพระโอวาทนะคะ จากองค์จิตจักรวาล พระบิดาแห่งจิตวิญญาณ พระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงนะคะ มาโอกถ่ายสื่อถ่ายทอดมาตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดแล้วค่ะ อันนี้คือสื่อทุกวันเสาร์นะคะ สามทุ่มครึ่ง ตั้งแต่โควิดระบาด โควิดสิบเก้านะคะ ปีกว่าจะสองปีแล้วสิ ส่วนที่สื่อมาตลอดทุกๆเดือนนะคะ ที่ท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาปริญญาตันสกุลทำต่อเนื่องมาก็จะสามสิบสามปีแล้วนะคะ ก็เดือนตุลาคมนี้ครบสามสิบสามปีค่ะ อันนั้นดิฉันก็ฟังอย่างต่อเนื่องมาสิบกว่าปีแล้วนะคะค่ะ ก็เพิ่งจะมารู้จักท่านอาจารย์ก็สิบกว่าปีค่ะค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ศาสนิกชนคนประพฤติธรรม ทุกศาสนานะคะ ฟังฟังพระโอวาทจากพระผู้เป็นเจ้านะคะค่ะ ก็ติดอาวุธทางปัญญาค่ะ เพราะว่าเป็นอนุตตรธรรมก็คือความรู้ใหม่นะคะ ซึ่งสมองสองซี่ของมนุษย์เข้าไม่ถึงนะคะ เราจะเข้าถึง โลกียธรรมและโลกุตรธรรมเท่านั้นค่ะค่ะดิฉันก็ฟังมานานนะคะ ยิ่งฟังยิ่งฉลาดขึ้นค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะเรียนสูงเรียนต่ำนะคะจะจบ ด็อกเตอร์ไหมปริญญาโทไหมปริญญาตรีไหมหรือว่าต่ำกว่านั้นหรืออะไรเนี่ยไม่เกี่ยวค่ะ ค่ะคนที่ คนดีค่ะคนดีนะคะค่ะ ก็มีปัญญาก็ สามารถที่จะ บรรลุ นิพพานนะคะนิพพานแล้วก็หลุดพ้นได้สำเร็จนะคะ ค่ะอันนี้ดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้กล่าวเกินความจริงนะคะค่ะเพราะว่าการเป็นคนดีของพระเจ้าพระพระผู้เป็นเจ้านะคะไม่เกี่ยวกับ ความรู้สูงค่ะแต่ว่าต้องเป็นคนดีในระดับมาตรฐานของพระผู้เป็นเจ้านะคะ หรือองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระผู้เป็นเจ้าเหนือทรัพย์สินทั้งปวงค่ะก็อันนี้ก็ จะเชิญชวนเพราะเดี๋ยวดิฉันก็จะไปอาบน้ำแล้วค่ะ <laughs> จะได้รับชมรับฟังนะคะค่ะเพราะเดี๋ยวก็จะสื่อมาละค่ะ สื่อผ่านท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลอ่า Facebook ชื่อวิสุทธิปัญญานะคะ V I S U D H I ค่ะวิสุทธินะปัญญา P U N Y A ค่ะเข้าไปเลยนะคะ หรือว่าช่อง YouTube ก็จิตจักรวาลนะคะค่ะ C H I T C H A K R A V A L ค่ะ สองสองช่องนี้นะคะส่วน ดับเบิลยู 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 ก็ ดับเบิลยู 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 จิตจักรวาล ดอท คอม ค่ะสามช่องทางนะคะส่วนใหญ่ดิฉันจะ Facebook ค่ะ YouTube ก็ถ้า Facebook ล่มก็ YouTube นะคะค่ะเข้าไปเลยนะคะค่ะก็เดี๋ยวเจอกันในนั้นส่วนใหญ่ดิฉันก็จะแฟจะแชร์ขอโทษค่ะจะแชร์เข้ามาที่ Facebook Supattra Yoottawarachai อยู่แล้วนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ